สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
บรรยากาศการลงทุนต่างประเทศนะครับค่อนข้างจะสดใสครับเพราะว่าสหรัฐเองดาวโจนส์ค่ำคืนที่ผ่านมาบวกมากว่า สามร้อย จุดนะครับ
ใช่ค่ะ
คาดหวังเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐที่น่าจะคงดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปรวมถึงการอัดฉีดสภาพคล่องลงสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับที่สำคัญเองทาง เอฟ ดี เอ ของเขาได้มีการแนวคิดนะครับเรื่องของการเร่งรัดการอนุมัติวัคซีนเป็นการฉุกเฉินนะครับสำหรับวัคซีนของทางโมเดอร์นาหลังจากที่ไฟเซอร์มีการประกาศไปแล้วก็เป็นการเสริมเติมความเชื่อมั่นเลยครับขณะที่ในแวดวงเทคโนโลยีหุ้นของทาง Apple Incorporated นี่ก็ถือว่าบวกขึ้นมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
มีข่าวคราวว่า ไอโฟน สิบสอง เนี่ยขายดีขายดีจริงๆนะครับตอนนี้เองกำลังการผลิตต้องเพิ่มขึ้นมาอีกกว่า
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยนะคะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสแล้วค่ะ
ครับ
หลังจากที่นิเคอินะคะ หรือว่าหนังสือพิมพ์นิเคอิเนี่ยนะคะของญี่ปุ่น ระบุบอกว่า Apple เนี่ยขอให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะ
ครับ
หรือว่าบรรดาซัพพลายเออร์ในเอเชียเนี่ยนะคะ มีการผลิตเพิ่มมากขึ้น โดยที่ครึ่งแรกของปีหน้าผลิตให้ได้ เก้าสิบหก ล้านเครื่องนะคะ
โอ้
ในขณะเดียวกันค่ะ ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของ เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งถูกแบนโดยสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของจีน ล่าสุดนั้นถูกขึ้นเครื่องหมายพักการซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงเช้าวันนี้แหละค่ะ หลังจากที่ เอ็ม เอส ซี ไอ กำลังพิจารณาเหมือนกันว่าอาจจะถอดหุ้นตัวนี้ออกจากการคำนวณของดัชนีนะคะ
ครับ
ดังนั้นประเด็นต่างๆมีผลต่อการลงทุนละค่ะ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยนั้นสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างสดใส สาเหตุหลักๆเป็นเพราะอะไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตผู้อำนวยการอาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปิงครับเช้าวันนี้หุ้นไทยขึ้นมาสดใสทีเดียวนะครับ
เอ่อ หลักๆแล้วคงเป็นเรื่อง sentiment ที่เป็นไปในเชิงบวกมากขึ้นนะครับแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าสองวันก่อนหน้านี้ที่เราอ่อนๆตัวลงไปเนี่ยมันเป็นแค่อาการ
ครับ
อาการพักตัวของเอ่อตลาดซึ่งมันก็สอดคล้องกับในภูมิภาคนะครับคือเอเชียทั้งหมดพักตัวหมดเลย
ค่ะ
เอ่อแล้วเมื่อวานเองเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วเริ่มเห็นการซื้อคืนในหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มธนาคารพาณิชย์บางส่วนนะครับรวมไปถึงมีการไล่ในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีด้วยไล่ขึ้นมานะครับเมื่อวันจันทร์เองเนี่ยกลุ่ม consumption พวกค้าปลีกก็มาเพราะฉะนั้นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยแล้วจริงๆเนี่ยมันมันยังเหมือนมีพลังงานซ่อนอยู่นะครับการพักตัวมันเลยเป็นแค่ชั่วคราวออพอวันนี้พอได้ sentiment เชิงบวกจากต่างประเทศมามันก็ไม่ไม่แปลกที่จะเห็นแรงซื้อคืนนะครับต้องเพราะต้องอย่าลืมด้วยว่านักลงทุนรายย่อยในประเทศเองเนี่ยก็สามารถหมุนหุ้นได้แล้วนะครับคือหุ้นหลายๆตัวของเขาที่เคยติดเนี่ยมันเริ่มกลับมาเกินกว่าต้นทุนที่เขาเคยซื้อไว้ก็เกิดเหตุการณ์การหมุนหุ้นรวมไปถึงเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงเข้าซื้อในหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึง เอส เอส เอฟ ก็จะเริ่มทำงานด้วยในช่วงปลายปีนะครับ
ครับ
งั้นภาพรวมแล้วมันมันเลยยังยังยังดูค่อนข้างสดใสสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ ประเด็นถ้าหากว่ามองในประเทศหรือว่าแรงซื้อของต่างชาติยังดูสดใสนะคะ แต่ถ้าหากว่ามองประเด็นต่างประเทศบ้างล่ะคะ เรื่องของการที่สหรัฐอเมริกานะคะ อย่างเช้าวันนี้เนี่ยยังคงมีการเดินหน้าแบนบริษัทจีน แล้วมันก็อาจจะส่งผลทำให้ทิศทางของการดำเนินธุรกิจหรือว่าหลายๆ บริษัทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ถูกถอดออกจากดัชนีหลักๆบ้าง อันนี้มันจะส่งผลทำให้เม็ดเงินต่างชาติที่เคยเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอาจจะมีช็อตหรือติดๆขัดๆบ้างหรือเปล่าคะ
คือเรื่องแบนเรื่องแบนผมว่าเป็นเรื่องที่ตลาดรับรู้อยู่แล้วครับมันเป็นการส่งท้ายของทรัมป์ในการที่จะซันโวจีนนะครับแล้วก็ทุกคนก็ไปมองอยู่แล้วว่าพอภายใต้ยุคของไบเดนเนี่ย
อืม ค่ะ
การที่จะแบนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคงไม่ได้แบนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่มันคงต้องแบนภายใต้กติกาสากลนะครับมันเลยไม่ได้มี impact อะไรมากแม้กระทั่งในตลาดหุ้นจีนเองก็เฉยๆกับประเด็นนี้นะครับทุกคนเตรียมใจมาอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเห็นภาพนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นมันคงไม่ได้มีผลกับกระแสเงินที่เข้ามาใน
อืม
emerging market รวมไปถึงไทยเองก็ไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ
แต่ว่าประเด็นของต่างประเทศเนี่ยเราเริ่มเห็นข่าวดีเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีสามเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนอ่า เอฟ ดี เอ นะฮะก็มี report ออกมาที่สื่อสารว่าโมเดอร์นาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะใช้ ป้องกันในส่วนของโควิดได้ ก็รอที่จะ เอฟ ดี เอ อนุมัติอย่างเป็นทางการในภายในวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
ถัดมาเองเนี่ยสภาคองเกรสก็มีความคืบหน้าในการพิจารณาเรื่องของ Stimulus Package นะครับวันนี้แนนซี่ เปโลซีเรียก Head Head นะฮะ Head ทั้งในฝั่งของ Republican แล้วก็ Democrat ทั้งสภาบนสภาล่างประชุมเครียดแล้วเขาก็คุยกันแล้วว่าจะไม่ยุติการประชุมนะฮะจนกว่าจะมีข้อตกลงนะครับอ่าอันนี้ก็แปลว่าน่าจะมีข้อตกลงแน่ๆแล้วแหละนะครับก็จะเป็นข่าวดีที่ที่รออยู่อีกอยู่ดีนะครับในตลาดหุ้นอเมริกาแล้วรวมไปถึงคืนนี้มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ด้วยก็น่าจะมีการขยายระยะเวลารวมไปถึงขยายวงเงินในการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลาย
ครับ
ดังนั้นโดยรวมแล้วเอื้อต่อการผลักดันหุ้นก่อน คริสต์มาสหรืออาจจะได้เห็นซันต้าแรลลี่เร็วกว่าที่คิดเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ
อืมฮึทีนี้พอมองถึงปัจจัยต่างๆดูเหมือนจะเกื้อหนุนแบบนี้นะครับราคาหุ้นก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วเราควรจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับตามต่อได้ไหมหรือว่ารอจังหวะให้มีการพักฐานอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยฮะ
เอ่อผมคิดว่าเราสามารถตามต่อได้ครับผู้หลายๆตัวก็ยังมีโมเมนตัมในการเก็งกำไรขึ้นได้ต่อ
ครับ
พลังงานเอ่ยปิโตรเคมีเอ่ยธนาคารพาณิชย์เอ่ยค้าปลีกเอ่ยการเงินเอ่ยหลายๆหุ้นรวมไปถึงพลังพวกพลังงานทดแทนแล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมในการเก็งกำไรยังมีเยอะนะครับแล้วตอนนี้ทุกคนไม่ได้มองเรื่องการกำไรในปีนี้นะเขาไปมอง
ครับ
ค่ะ
เรื่องการทำกำไรในปีหน้านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า พอไปมองข้ามช็อตไปถึงอีกสองปีเนี่ยมูลค่าพื้นฐานมันเลยมีมีมีสูงขึ้นนะฮะแกปมันค่อนข้างเปิดด้านบนนั้นพื้นที่ในการเก็งกำไรมันเลยค่อนข้างที่ยังมีมีบีเหลืออยู่นะครับคงได้คงยังได้เห็นได้แล้วก็ยังเก็งได้ครับ
ค่ะ เรากังวลไหมคะว่าเปิดมาในช่วงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ พอมี Santa Rally แล้วอาจจะมี January Effect มันอาจจะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นไทยผันผวนอีกรอบ เราประเมินสถานการณ์นี้เอาไว้ด้วยหรือเปล่าคะ
คือ January Effect มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราลืมคำนี้ไปหลายปีละนะครับเพราะว่าจะกี่ January หรือจะเป็น February หรือจะเป็นเดือนไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ฝรั่งขายอย่างเดียว
อืม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับเข้ามาแล้วมันก็เลยเห็นภาพว่าคาดหวังได้ที่ที่อาจจะได้เจอ January Effect นะครับในปีหน้านะครับ
ครับทีนี้เองท่ามกลางสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับเราจะเลือก top pick ยังไงดีครับให้สามารถทำผลกำไรได้ในช่วงนี้ครับ
กลุ่มหุ้นที่ผมมองว่าเรา ต้องพิจารณาเป็นตัวเด่นนะครับไล่ตั้งแต่พลังงานปตท.นะครับโรงไฟฟ้าบีกริมนะครับ ปิโตรเคมี พี ที จี ซี ไอ วี แอล ธนาคารพาณิชย์ บี บี แอล ทิสโก้ ค้าปลีก ซี พี โอ โฮมโปร ขนส่งทางราง บี อี เอ็ม นะฮะขนส่งปกติก็ เจ ดับเบิลยู ดี อ่า เจ ดับเบิลยู ดี พี เอส แอล นะครับ
ครับ
พลังงานทดแทน ที พี ซี เอช นะครับการเงินสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี สื่อสาร Advance นะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นภาพรวมของการลงทุนที่ณปัจจุบันนั้นมองมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะคะตลาดหุ้นไทย
อืมฮึ ครับ
คือไม่ได้มองแค่โค้งสุดท้ายปลายปีนี้แล้วนะคะมองยาวไปจนถึงปีหน้า
อืมฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มองว่าศักยภาพณปัจจุบันนี้เศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว แล้วก็น่าจะทำให้อานิสงส์เนี่ยส่งกลับมาที่ราคาหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็มีโอกาสผลักดันให้เดินหน้าต่อไปได้
ครับวันนี้นักวิเคราะห์ก็ให้หุ้นไว้หลายชุดหลายตัวเลยนะครับเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดเป็นกลุ่มหลักอาจจะปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีหุ้นกลุ่มที่ราคาเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับต่อแนวโน้มการฟื้นตัวในปีหน้าพอสมควรเหมือนกันนะครับก็
อืม ค่ะ
มีคำแนะนำมาหลากหลายตัวทีเดียวนะครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับส่วนใหญ่เกาะกับประเด็นเรื่องของแนวโน้มราคาพลังงานนะครับกรุงศรีแนะนำท็อปนะครับ เอ เอส แอล แนะนำ ไอ แอล เอ็ม นะครับขณะที่ฟินแลนเซียแนะนำหุ้น เอ็ม ครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวของบริษัทจดทะเบียนมาฝากกันนะคะใครสนใจนะคะอยากจะไปเจาะลึกรายบริษัทช่วงหน้ามีบริษัทสยามราชธานี จำกัดมหาชนมาพูดคุยกันค่ะ
อย่างที่คุณแพนเกริ่นไกลเกริ่นไว้นะครับในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เองเนี่ยเราจะพูดคุยถึงบริษัทจดทะเบียนที่มีแนวโน้มการดำเนินงานสดใสนะครับแล้วก็ถือว่าเติบโตได้สวนกับภาวะโควิดจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้เราจะพูดคุยนะครับกับทางคุณจิรณุกุลชนะรัตน์นะครับ
ค่ะ
ซี อี โอ ของบริษัทสยามราชธานีจำกัดมหาชนหรือว่าตัวย่อ เอส โอ นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณตั๊ก คุณแพนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณจิรณุนะคะ ช่วยที่จะอธิบายภาพรวมของธุรกิจให้กับคุณผู้ชมได้ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันสักหน่อยค่ะว่าลูกค้าหลักๆเป็นใครบ้างคะ
ครับ คือผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เอส โอ เนี่ยนะครับ หรือว่าสยามราชธานีนะครับ เราทำ service เกี่ยวกับเรื่อง outsourcing นะครับ
อืมฮึ
อืม
เอ่อเรามีอยู่สี่บริการหลักๆนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ So People เราเรียกว่า So People นะครับ หรือว่าเราส่งพนักงานขับรถ ช่าง แอดมิน ประชาสัมพันธ์ และพวก พี อาร์ เนี่ยนะครับ ไปในเอ่อให้กับลูกค้าที่ต้องการเอ่อ outsource เรื่องคน อันนี้เป็นหนึ่ง
ครับ
บี ยู นะครับ บี ยู ที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโซกรีน ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เอ่อสีเขียวทั้งหมดนะครับ เราดูแลพื้นที่เอ่อที่เกี่ยวกับสวนทั้งหมดเนี่ยเอ่ออย่างน้อย สามสิบ ไร่ขึ้นไปที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเอ่อก็รับดูแลตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งอันที่สามก็คือเรื่องของโซวิลหรือรถเช่านะครับ
ครับ
รถเช่าเนี่ยเราจะไม่เหมือนคนอื่นเขาตรงที่ว่าเราให้เช่ารถระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น แล้วก็ระยะยาวของเราเนี่ยเอ่อเป็นการเสนอเกี่ยวกับรถดัดแปลงเป็นส่วนใหญ่ รถที่เขาดัดแปลงไปวิ่งต่างๆ รถดัดแปลงทุกชนิดนะฮะ
ค่ะ
อืมฮึ
เอ่ออีกส่วนหนึ่งส่วนที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของ service เกี่ยวกับเรื่อง Data แล้วก็แพลตฟอร์ม Data Platform นี่ก็คือเราจะ collect data ให้กับลูกค้าเอ่ออย่าง เอ็น ซี บี หรือว่าเครดิตบูโรเนี่ยก็ใช้บริการของเรา ประกันสังคมก็ใช้บริการของเรา แล้วก็บริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้บริการของเรา แล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นการต่อเนื่องต่อยอดไปถึงอนาคตนะครับ
อืมครับทีนี้เองเห็นรายนามแต่ละหน่วยงานที่ใช้บริการของเราเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าจุดแข็งที่ทำให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมีความเชื่อมั่นในธุรกิจของเราจนให้เราเนี่ยมีการอำนวยความบริการการจ้างบริการต่างๆเนี่ยเป็นจุดไหนที่เขาให้ความเชื่อมั่นตรงนี้ฮะ
ครับผม ครับผม ก็จริงๆความเชื่อมั่นเนี่ย เนื่องจากว่าเราบริการมา สี่สิบ สี่สิบ ปี
ครับ
นะครับ เราบริการมานานมากแล้ว สองก็คือเรื่องของเราให้เรามีมาตรฐานการบริการให้อย่างชัดเจนว่าลูกค้าจะได้รับอะไรบ้าง เรามี เอส แอล เอ นะครับ Service Level Agreement ที่มีมาตรฐาน แล้วก็อันที่สามก็คือว่าเรามีทีมที่จะให้คำปรึกษาในด้าน solution ในการใช้ outsource ของลูกค้า เพราะ outsource เนี่ยมันกว้างมากไม่ใช่จำเป็นเฉพาะคนหรือว่ารถนะครับ มันหลายๆด้าน
อืม
อันอันที่อันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยไปร่วมร่วมกับงานทุกบริการของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดต่างจุดแข็งจะอยู่ที่การใช้เทคโนโลยีเราไปร่วมกับงานบริการซึ่งซึ่งที่อื่นเขาทำไม่ได้อะครับ
ค่ะ จากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ถือว่ามีกำไรสวนกระแสโควิดด้วยใช่ไหมคะ เราประเมินสถานการณ์ผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมากับตลอดทั้งปีนี้ยังไงบ้างคะ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจริงๆแล้ว เอ่อเรียนตรงๆว่าในปีนี้ที่ผมคาดว่าแล้วก็มันมันจริงๆมันไม่ใช่คาดอะแต่ผมคงพูดตัวเลขไปไม่ได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตัวเลขนะมันเกินกว่าที่ประมาณการไว้
อืม
อืม
เอ่อโดยเฉพาะกำไรที่เป็นเอ่อ เอ็น พี เนี่ยนะครับตัว net นะครับ
ครับ
ตัว net เนี่ยจะกำไรเอ่อประมาณสัก เอ่อเกินกว่าเป้าปีที่เอ้ยเกินกว่าปีที่แล้วประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมฮึอันนี้นี่น่าจะต่อเนื่อง
ก็ มีมีตัวเลขที่ที่น่า สบายใจฮะสำหรับผู้ถือหุ้นนะครับ
ครับ ครับ น่าจะต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ สี่ นี้ไปจนถึงช่วงปีหน้าด้วยหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
อะไรนะครับโทษอีกทีนะครับ
อ่าเรื่องแนวโน้มผลกำไรนะครับน่าจะต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสสี่แบบนี้ไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับแน่นอนครับอย่างที่เมื่อเมื่อทราบนี้ที่ทางพิธีกรเรียนเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อโควิดที่เกิดขึ้นหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ crisis ทุกทุกอย่างเลย เรา จะ ไม่มีผลกระทบ นะครับจริงๆแล้วผลกระทบผลกระทบโดยภาพรวมแล้วจะมีมากมากดีดีขึ้นนะครับผลกระทบเรากลับดีขึ้น
อืมฮึ
ค่ะ
ก็ก็แสดงว่าปีหน้าเนี่ย จะต้องดีขึ้นนะครับ
อืม เป็นหนึ่งในบริษัทที่ยังคงจ่ายปันผลด้วยนะคะ การดำเนินงานที่ผ่านมาแข็งแกร่ง ปีหน้านี่เรามีแผนขยับขยาย หรือว่ามีกลยุทธ์ที่จะรักษาการเติบโตในลักษณะแบบนี้ให้กับนักลงทุนได้มั่นอกมั่นใจต่อเนื่องด้วยไหมคะ
ครับเอ่อแน่นอนครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วกลยุทธ์ของเราเนี่ยที่ที่ผมพอจะ เรียนได้เนี่ยก็คือ จริงๆแล้วเราตั้งเป้าการรักษาฐานลูกค้าปกติเนี่ยลูกค้ารายเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยที่ใช้เราอยู่เนี่ยนะครับเป็นบริษัทใหญ่ๆแล้วใช้เรามาเป็นยี่สิบปีสิบกว่าปีก็ มีการต่อสัญญากับเรามาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ
ครับ
ต่อสัญญากันแทบจะทุกบริษัท แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราจะตั้งฐานไว้ที่ มีการต่อสัญญาอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ เค พี ไอ อันที่สองก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่นะครับ พัฒนาตัวนี้เราจะพัฒนาเพื่อทำให้ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องบุคลากร
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเอาเป็นว่าเป็น เอช อาร์ เอ็ม นะครับที่จะ
อือฮึ
ค่ะ
พัฒนาต่อเนื่องไป คนที่ใช้บริการเราจะได้รับตัวนี้ไปด้วยแล้วเราก็จะมีการ หยิบไปไปขายเพิ่มเติมด้วยนะครับให้ service เพิ่มเติมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลยุทธ์ของเราก็คือ การที่เราไป เจ วี หรือ Merging นะครับหรือ เอ็ม เอ กับกลุ่มเป้าหมายที่เราที่เรา ที่เราคาดการไว้อยู่ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณแพนคุณตาครับขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่านักลงทุนจะรอติดตามนะคะ การดำเนินงานของบริษัท เพราะว่าสามารถสวนกระแสโควิดนะคะมีกำไรในไตรมาสที่สามเนี่ยนะคะ
อืมอืม ครับ
เพิ่มขึ้นนะคะ หกสิบสี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วไตรมาสที่สองก็ถือว่ามีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วย ดังนั้นก็ประเมินว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะเติบโตได้ดีนะคะ ปีหน้าก็ยังมีกลยุทธ์ในการที่จะไปเพิ่มหนทางในการเอาท์ซอร์สต่างๆนะคะ
ครับ
ศักยภาพต่างๆของบริษัทหรือแม้กระทั่งนะคะ เป็นรูปแบบของ Joint Venture ก็คือจะเป็นหาพันธมิตรเข้ามาร่วมธุรกิจมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม คือมีหลากหลายธุรกิจไว้รองรับนะครับปัจจุบันนี้เอง
อืม ค่ะ
หน่วยงานต่างๆ ขนาดใหญ่ก็มีแนวทางในการลดเรื่องของการบริหารจัดการการบริการต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนนะครับ เรื่องของวัตถุดิบต่างๆ อันนี้เองก็ถือเป็นการตอบโจทย์ธุรกิจในยุคใหม่เหมือนกัน น่าสนใจมากๆสำหรับโมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับ รางวัล Best ซี อี โอ ประจำปีนี้เป็นใครกันบ้าง ช่วงหน้าติดตามกันครับ มาดูเรื่องของรางวัล Best ซี อี โอ โดยทาง Set Award สองพันยี่สิบ นะครับ ปรากฏว่าในปีนี้คาราบาวกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ After You ได้รับรางวัล Best ซี อี โอ ทั้งส่วนของ Set และก็ เอ็ม เอ ไอ นั่นเองครับ รางวัลในครั้งนี้นะครับเป็นการจัดขึ้นมาโดยทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ได้ร่วมกับบริษัทการเงินธนาคาร โดยทางคุณภากรปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ บอกว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคารได้จัดงาน Set Award สองพันยี่สิบโดยตลาดหลักทรัพย์ได้ขอแสดงความยินดีนะครับและชื่นชมบริษัทที่ได้รับรางวัล Set Award สองพันยี่สิบ ทุกบริษัท รวมทั้งรางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยมหรือว่า Best ซี อี โอ Award ซึ่งทุกท่านล้วนโดดเด่นในการนำพาองค์กรเดินหน้าภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากปัจจัยรอบด้าน สู่การเป็นองค์กรต้นแบบในตลาดทุนนะครับ ปีนี้ปรากฏว่าทางคุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.คาราบาวกรุ๊ปหรือว่า ซี บี จี รับรางวัล Best ซี อี โอ Award ของเซตครับขณะที่คุณแม่ทัพต่อสุวรรณกรรมการผู้จัดการบมจ. After You หรือว่า เอ ยู นะครับรับรางวัล Best ซี อี โอ Award ของ เอ็ม เอ ไอ และนายอิทธิพัฒน์พีระเดชาพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.เถ้าแก่น้อย Food and Marketing หรือว่า ที เค เอ็น ได้รับรางวัล Young Rising Star ซี อี โอ Award ครับ
ผมคิดว่ารางวัล ซี อี โอ Award ที่ตลาดหลักทรัพย์กับ วารสารการเงินธนาคารได้จัดมอบให้กับ ผู้ที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในรอบหลายปีที่ผ่านมาถ้าเราไปดูรายชื่อของผู้ที่ได้รางวัลก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงคุณค่า ดังนั้นในปีนี้ที่ผมได้รับรางวัลก็ถือว่าดีใจครับเพราะถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงจาก รางวัลนี้นะครับ
ก็ดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ยึดมั่น หลักการทำงานที่เราทำมาโดยตลอดก็คือรักษาคุณภาพซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ แล้วก็ ตั้งใจ นำเสนอสินค้าและบริการให้ดีที่สุด
ก็ดีใจมากครับแล้วก็แบบ รู้สึกเป็นเกียรติมากครอบครัวก็ดีดีใจมากก็จริงๆรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ผมคิดว่ามันเป็นกำลังใจอะครับเป็นกำลังใจให้เราแบบเจอภาวะแบบนี้เราไม่ย่อท้อเราได้แรงบันดาลใจแล้วเราสามารถที่จะส่งมอบแรงบันดาลใจเนี้ยให้คนอื่นได้อีกครับ
ที่คุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคารผู้ร่วมก่อตั้งรางวัล SET Award และหนึ่งในคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล SET Award สองพันยี่สิบ บอกนะครับว่ารางวัล SET Award ถือเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่มอบให้แก่บริษัทที่มีความโดดเด่นและความเป็นเลิศในด้านต่างๆแม้ว่าในปีนี้ภาคธุรกิจจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและด้วยความแข็งแกร่งของภาคธุรกิจไทยส่งผลให้บริษัทสามารถรักษาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ติดตามเรื่องราวของการกระจายความเสี่ยงนะคะ ภาพรวมของการลงทุนกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของ เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ ออกกอง อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ เริ่มขายวันนี้จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ โดยทางด้านของบลจ เอ็ม เอฟ ซี นะคะ ออกกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี Global Focus เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนประเภท Feeder Fund ที่มีการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนหลักนะคะ ที่เป็น Threadneedle Global Focus Fund นะคะ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เน้นลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วโลก ที่มีความได้เปรียบในการแข่งขัน มีคุณภาพเติบโตสูง ในราคาที่เหมาะสม เน้นในเรื่องของการสร้างอัตราผลตอบแทนสูงในระยะกลางถึงยาวค่ะ และคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าดัชนีตลาดตราสารทุนโลก เพื่อเป้าหมายในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในช่วงปลายปีและช่วงวัยเกษียณนะคะ สามารถที่จะลงทุนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ครับช่วงท้ายปลายปีแบบนี้เราก็นำกองทุนลดหย่อนภาษีมาฝากกันเรื่อยๆนะครับเป็นฤดูกาลในการซื้อกองทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ
ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ